จากข่าวนะครับดารานักแสดงโก้วศินนะครับที่ถูกยุติสัญญาไปล่าสุดนะครับคุณโก้วศินนะครับก็ได้ออกมาเปิดใจแบบนี้ครับโก้วศินเปิดใจถูกยุติสัญญารับสุดช็อกยันไม่ได้เจตนาขอโทษผู้ใหญ่แล้ว โก้วศินเปิดใจถูกยุติสัญญารับมี หลายความรู้สึกทั้งช็อกตกใจเผยขอโทษผู้ใหญ่ยันไม่ได้เจตนาเผยโล่งใจหลังได้ชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด วันที่ สิบเก้า ตุลา สองห้าหกห้า โก้วศินอัศวนฤนาถพระเอกหนุ่มเปิดใจหลังถูกช่องเจ็ดประกาศยุติสัญญาก่อนกำหนดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาทำเอาช็อกแฟนคลับท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักโยงเหตุปลดฟ้าผ่าจากการที่พระเอกหนุ่มข้ามช่องไปออกรายการดังนะครับร้องข้ามกำแพง โดยเจ้าตัวเผยว่ามันก็มีหลายอารมณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องนี้เกิดขึ้นมันมีทั้งความรู้สึกงง มีทั้งช็อก ตกใจเสียใจมันมีหลายอย่างก็เลยไม่ได้บอกว่ามันจะไปในอารมณ์ทิศทางไหนเป็นหลักมันอ้วนๆโดนยกเลิกสัญญาอ่าก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนนิดนึงว่าคือเราจะหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดในเดือนพฤศจิกายนที่ใกล้จะถึงอยู่แล้วก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่ทางช่องแล้วว่าเราอาจจะขออนุญาตออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆก็ได้คุยกันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วซึ่งก็คุยกันดีเลยครับทางนั้นก็เข้าใจเราก็แฮปปี้แล้วก็ขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ทั้งช่องด้วย เพราะด้วยเวลาที่ผ่านมาเราก็อยู่นานเหมือนกันนับไม่ถูกว่ากี่ปีแต่ก็นานแล้วก็แฮปปี้รู้สึกอบอุ่นเขาก็ดูแลเราดีรวมถึงเราก็เหมือนได้ครอบครัวใหม่ด้วย ทั้งพี่ๆน้องๆนักแสดงพี่ผู้ใหญ่ในช่องหรือทีมงานทุกคนครับ รู้สึกอบอุ่นในเวลาที่ผ่านมา แล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นยังไงมีจดหมายล่อนออกมาก่อนกำหนด พูดอย่างนั้นก็ได้ก็ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราได้ไปคุยกับช่องก่อนหน้านี้อาจจะขออนุญาตออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆซึ่งเราจะหมดสัญญาเดือนพฤศจิกายนเราก็เลยเหมือนว่ามีการคิดวางแผนคุยกับผู้จัดการว่าออกจากที่นี่ไปเราจะวางเส้นทางของเรายังไงซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับรายการติดต่อมาให้ไปออก คิดไหมว่าการไปออกรายการจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้ไม่คิดครับเพราะว่าที่จริงทางฝั่งเราคือผู้จัดการก็ได้บอกกับทางรายการไปแล้วว่า ก็เล่าสถานการณ์ว่าจริงๆแล้วคือยังไม่หมดสัญญานะแต่ว่าจะหมดในเดือนพฤศจิกายนพฤศจิกายนช่วงต้นเดือน ซึ่งก็ต้องแจ้งไปให้เขารู้ให้เขาทราบแต่แรกเลยว่าถ้าเกิดว่าถ้า on air ยังไงก็ต้องเป็นหลังหมดสัญญาเพราะเราไม่เคยอยากอยากจะมีปัญหากับใครไม่ได้อยากจะมีเรื่องมีราวอะไรอยู่แล้วซึ่งก็รับทราบตรงกัน นักข่าวก็ถามว่าแสดงว่า เราแจ้งกับรายการไปแล้วแต่อาจจะเป็นความเข้าใจผิด ก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งมันกลายเป็นว่าออนช่วงที่มาที่ผ่านมาก็ตกใจเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่ผมมีเดินสายไปโปรโมทซิงเกิลของวง ลูมท็อปด้วยซึ่งก็ตอนช่วงเวลานั้นใกล้ๆทุ่มสองทุ่มก็ไปอยู่ที่คลื่นวิทยุเดินสายอยู่ซึ่งก็ไม่ได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาก เห็นแค่แบบมีคนแท็กมาในโซเชียลก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเราเข้าใจว่า โอเคมันต้องออนหลังพฤศจิกาอยู่แล้วช่วงกลางๆเป็นต้นแต่พอรู้ความจริงก็ตกใจนักข่าวก็เลยถามว่าได้เคลียร์หรือติดใจกับฝั่งรายการไหมคุณโก้ก็ตอบว่าไม่หรอกครับผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรไม่ดีกับทางฝ่ายไหนเลยอย่างนี้ อย่างที่บอกครับส่วนหนึ่งเราก็ต้องขอโทษทางช่องเจ็ดด้วยเพราะว่ายังไงก็ตามยังอยู่ในสัญญามันยังเหลือเวลาอยู่ไม่ว่าจะมากจะน้อยยังไงภาพที่ออกไปมันก็ทำให้ช่องเขาก็ต้องออกมาทำอะไรสักอย่างเราก็เข้าใจ นักข่าวก็ถามต่อนะครับว่าเราได้มีการท้วงติงรายการไหมทำไมออกอากาศก่อนนะครับโก้ก็ตอบว่าทางผู้จัดการก็มีการถามไปว่าทำไมเหมือนเราคุยกันไว้อีกแบบหรือเปล่าซึ่งเขาก็เคลียร์มาเท่าที่ผมได้ยินจากผู้จัดการเขาก็บอกว่ามันเป็นความผิดพลาดทางเขาก็ขอโทษมานักข่าวก็ถามต่อว่าก่อน on air ไม่ได้สื่อสารกันก่อนเหรอโก้ก็ตอบว่าเขาบอกก่อน on ไม่นานเท่าไหร่อย่างที่บอกวันนั้นผมเดินสายโปรโมทเพลงด้วยก็เลยออกมาแนวกะทันหันนิดนึงนักข่าวก็ถามต่อน้อยใจไหมที่ต้นสังกัดออกจดหมายมาแบบนั้นโก้ตอบว่าไม่นะครับผมเข้าใจทุกฝ่ายว่าทางช่องเจ็ดด้วยความที่เขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างกับเหตุการณ์แบบนี้ไม่อย่างนั้นนักแสดงคนอื่นก็จะเกิดคำถามขึ้นมาได้ซึ่งผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีกับทางช่องเจ็ดเลยอย่างแรกเลยรู้สึกขอบคุณและรู้สึกดีกับเวลาที่ผ่านมาด้วยซ้ำครับนักข่าวก็ถามต่อว่าตอนนั้นเราได้บอกกับทางช่องไหมว่าจะไปออกรายการคุณโก้ก็ตอบว่าไม่ได้บอกครับแต่ก็บอกก่อนหน้านี้คืออาจจะไม่ได้ต่อสัญญา นักข่าวถามต่อว่าเราจะวางแผนอนาคตเอาไว้แล้วใช่ไหม อ่าก็ตอบว่าก็มีคุยกับผู้จัดการว่าจะไปทำอะไรบ้างดีหลังจากนี้หลังจากที่หมดสัญญาจริงๆนักข่าวก็ถามต่อว่าได้ไปอธิบายกับทางช่องหรือยังคุณโก้ก็ตอบว่ามีครับ ก็มีโอกาสได้อธิบายได้พูดคุยประมาณหนึ่งผมก็เชื่อลึกๆในใจว่าความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้เป็นทางลบมากขนาดนั้น นักข่าวถามต่อว่าปัจจุบันเราก็ไม่ได้ตัดสินใจใครและอีกฝั่งก็ไม่ได้ติดใจกันใช่ไหมโก้คุณโก้ก็ตอบว่าใช่ไม่ได้ติดใจอะไรใครครับผมเข้าใจทุกฝ่ายทุกคนเขาก็มีเหตุผลในการกระทำทุกๆอย่าง เราก็เป็นคนที่อยู่ตรงกลางของเรื่องทั้งหมดฉะนั้นพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเราก็เข้าใจได้จริงๆถ้าให้ผมมองในแง่ดีในเรื่องนี้กลายเป็นว่าผมได้เห็นว่าแฟนๆมีคนเข้ามา support เรามีคนเข้ามาเป็นห่วงเป็นใยเราอยู่มากพอสมควรเหมือนกันมันก็เป็นแง่ดีในมุมหนึ่งของเรื่องนี้นักข่าวก็เลยถามต่อว่าเรื่องนี้สร้างความเสียหายให้กับเรามากน้อยแค่ไหนคุณโก้ก็ตอบว่าอันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันครับเท่าที่ฟังจากผู้จัดการณตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับเพราะอย่างที่บอกได้คุยกับทุกฝ่ายแล้วและออกมาในทิศทางที่ผมเชื่อว่ามันจะดีนะครับ นักข่าวก็มีการถามต่อว่าจะมีการเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่อีกครั้งไหมนะครับคุณโก้ก็ตอบว่าจริงๆผมได้เคลียร์ไปประมาณหนึ่งแล้วครับ แต่ถ้าหลังจากนี้มีโอกาสได้เจอหรือทางนั้นอยากคุยอะไรผมก็ไม่ติดนะครับก็คุยได้นักข่าวก็ถามต่อตอนนี้เราเองรู้สึกผิดกับตัวเองไหมคุณโก้ก็ตอบว่าผมก็รู้สึกว่ามันมีส่วนที่เราต้องออกมาขอโทษมันก็มีส่วนผิดแหละจะบอกว่าไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้เราก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ทั้งหมดนี้แต่อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยทั้งทางช่องทางแฟนทางแฟนๆทุกๆคนหรือพี่ๆนักข่าวที่เข้าใจและอุตส่าห์มาสนใจในเรื่องนี้ของผมด้วยนักข่าวก็ถามต่อว่าจริงๆแล้วเราวางแผนว่าจะเป็นอิสระหรือต่อสัญญา คุณโก้ตอบว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันมากกับสิ่งเดิมที่คิดเอาไว้นะครับแต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้คนที่หันมาสนใจมากขึ้นและมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลายแบบซึ่งผมก็เข้าใจทุกๆแบบอยู่แล้วเข้าใจได้ครับ นักข่าวถามต่อว่าการทำงานที่ผ่านมากับช่องเจ็ดมีอะไรอึดอัดบ้างไหม อ่าคุณโก้ก็ตอบว่าผม happy อยู่แล้วครับคือทุกคนน่าจะได้รู้ว่าผมก็อยู่กับช่องมานานละครเรื่องแรกในชีวิตของผมเลยก็คือของช่องเจ็ดสี เอช ดี ที่อยากจะขอบคุณอีกหลายๆครั้งเลยเพราะเราก็รู้สึกผูกพันกับตรงนี้ระหว่างทางที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้ผมอึดอัดนะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าเครียดกับคอมเมนต์ที่คนเข้าใจผิดไหมคุณโก้ก็ตอบว่าจริงๆมันก็มีคนเข้าใจไปในหลายทิศทางหลายแบบครับซึ่งผมจะไปบอกว่าแบบไหนผิดมันก็ไม่ได้หรอกเพราะเขาก็เข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น กับสารที่เขาได้รับแบบนั้นซึ่งผมก็เข้าใจถ้าเขาจะคิดแบบนั้นก็ไม่เป็นอะไร แต่นี่ก็คือครั้งแรกเลยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ผมได้มาพูด นักข่าวก็ถามต่อว่า ได้อยากอธิบายแล้วรู้สึกโล่งไหมอ่าคุณโก้ก็ตอบว่าโล่งครับก็รู้สึกดีขึ้นจริงๆก็รอคอยวันนี้ตื่นเต้นมากครับผมอยู่ในวงการมาค่อนข้างนานก็เพิ่งมีประเด็นว่า Talk of the Town นะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าได้ขอโทษผู้ใหญ่แล้ว คุณโก้ตอบว่าใช่ได้ขอโทษแล้วและชี้แจงว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้มันเป็นในทางที่ ไม่ให้เกียรติอะไรใดๆเลยวันนี้ผมก็ออกมาเล่าความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ทุกคนทราบนักข่าวก็ถามต่อว่า เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นกระทันหันเราเคว้งไหมจะไปต่อยังไงหรือมีค่ายไหนมาจีบไหม คุณโก้ตอบว่าอันนี้ผมว่าทางผู้จัดการคือก่อนหน้านี้เขาก็คงมีลองถามถามไว้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติของนักแสดงว่าถ้าสมมติหมดสัญญาแล้วเราจะทำยังไงต่อเพื่อให้เป็นการวางแผน เส้นทางการงาน นักข่าวก็ถามต่อว่าเล็งไว้ไหมว่าจะไปเซ็นสัญญากับค่ายไหน คุณโก้ตอบว่าเราก็อยากจะหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆจะได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำได้เจอแฟนๆกลุ่มที่เราไม่เคยได้ไปเห็นเขานะครับนักข่าวก็ถามต่อว่าตอนนี้ใช้คำว่านักแสดงอิสระก่อนคุณโก้ก็ตอบว่าจะใช้อย่างนั้นก็ได้ตอนนี้เราก็ทำเพลงแต่งเพลงเขียนเพลงทั้งวันเลยครับ นักข่าวก็ถามต่อว่าโก้ห่วงความรู้สึกของแฟนคลับขนาดไหนคุณโก้ก็ตอบว่าห่วงความรู้สึกแฟนคลับจริงๆณจุดแรกเลยที่มันเกิดขึ้นผมก็เป็นห่วงเขาเพราะว่ามีแฟนคลับที่รู้สึกช็อกและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นคือไม่ได้เสียใจเขาไม่ได้โทษว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยแต่เขาเสียใจเหมือนเขาอยากจะดูละครเราต่อ อยากเห็นผลงานเราต่อไปเรื่อยๆถ้าเป็นกลุ่มแฟนคลับที่สนิทหลังจากนั้นผมได้ไปเล่นคอนเสิร์ตแฟนๆเขาก็ตามมาเจอก็มีการพูดคุยคร่าวๆนิดหน่อยก็พอดีขึ้นแต่ตอนแรกที่มาเขาร้องไห้ตาบวมมาเลยเขาร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนเสียใจเขาเห็นโก้โดนด่าด้วย ใช่เขาก็เป็นห่วงเราก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนไม่ว่าเราจะเคยเจอกันหรือไม่เคยเจอกันแต่ว่าผมได้รับกำลังใจจากทุกๆคนทุกๆฝ่ายเยอะจริงๆแล้วมันก็ช่วยให้ผมก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ได้อย่างสวยงามและแข็งแรงจริงๆนักข่าวก็ถามต่อว่ากับตัวโก้เองได้มีน้ำตากับเรื่องนี้ไหมโก้ก็ตอบว่ามันอาจจะลึกๆครับแล้วก็หัวเราะอย่าเรียกว่าน้ำตาตกในเลยผมไม่รู้ว่าคำนั้นมันจะถูกเป๊ะหรือเปล่ามันก็มีหลายอารมณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องนี้เกิดขึ้นมันก็มีทั้งความรู้สึกงงมีทั้งช็อกตกใจเสียใจมันมีหลายอย่างก็เลยไม่ได้บอกว่ามันจะไปอารมณ์ทิศทางไหนเป็นหลักมันอวนๆนักข่าวถามต่อว่าในอนาคตจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับช่องเจ็ดอีกไหมนะครับโก้ก็ตอบว่าผมเชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นเราก็คุยกันประมาณหนึ่งแล้วจากที่คนจะมองว่ามันต้องไปในทิศทางลบแต่หลังจากที่คุยกับช่องผมว่ามันไม่ได้ไปในทิศทางลบขนาดนั้นมันดีฝ่าอีกหลายคนที่เห็นซึ่งผมก็พร้อมนะครับในอนาคตถ้าช่องเจ็ดเขาอยากให้กลับมาร่วมงานผมก็ยินดีครับนะครับก็เป็นนะครับคำให้สัมภาษณ์นะครับของคุณโก้วศินนะครับตั้งแต่มีข่าวออกมานะครับว่าถูกปลดนะครับถูกท่องช่องเจ็ดอ่ะก็คือยุติสัญญานะยุติสัญญานะครับก็คุณโก้ก็ไม่ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมาตอบโต้ไม่ได้ออกมาให้ข่าวหรืออะไรล่าสุดนี้ก็คือออกมาชี้แจงนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับยังไงทำงานร่วมกันถึงเวลาก็ต้องแยกจากกันอยู่แล้วอ่าเขาเรียกอะไรงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาแต่จากกันได้ดีจบกันได้ดีก็เป็นสิ่งที่ดีครับก็คุณโก้ก็ได้ชี้แจงในประเด็นที่ทุกคนอาจจะข้องไขข้อข้องใจและสงสัยก็ชัดเจนครับก็มีอะไรจะมาอัปเดตถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับมีข่าวอะไรคืบหน้าก็จะมาอัปเดตให้ฟังตลอดนะครับ